สวัสดีค่ะ ลัชชี่ไดอารี่ อี พี นี้นกจะมา unbox iPhone สิบสาม ค่ะ รวมไปถึง Accessory ที่ซื้อมาใหม่ด้วยนั่นก็คือหูฟัง แล้วก็พวกอะแดปเตอร์ แล้วก็เคสใสค่ะ จริงๆก็เปิดดูแล้วแหละ เพราะตอนที่เราไปร้านเราก็ต้องเช็คของอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ก็จะมา unbox อีกทีนึง อย่างเป็นทางการจะได้เอาไปใช้สักที iPhone สิบสาม สี Starlight นะคะ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ เทเด นี่ สวยมากเลยอ่ะ เป็นสีขาวมุกๆอ่ะ คือมันไม่ได้ขาวแบบขาวกระดาษอ่ะ มันเป็นขาวแบบนวลๆตุ่นๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง มันเหมือนแบบ มันต้องเห็นจากตาตัวเองอ่ะ มันถึงจะรู้ว่ามันคือขาวแบบไหน เอาจริงๆอ่ะ นกว่าเป็นสีขาวที่สวยที่สุดในบรรดาที่มี iPhone มา มันแบบ เออ มันดีอ่ะ แล้วชอบ material ข้างๆนี้มากเลย ตรงข้างๆอ่ะ มันจับแล้วมันไม่เป็นรอยนิ้วมืออะค่ะ มัน matte เลยอ่ะ จับแล้วไม่มีรอยนิ้วมือ นี่ สวยไหม แกะกระดาษออกก่อนนะ ว้าว ก็เปิดเครื่อง น้ำหนักกำลังดีเลยนะคะ ไม่ได้หนักไปกว่าเครื่องนี้มาก อันนี้ต้องใช้ iPhone เจ็ด นะ แบบใช้มานานมากแล้ว iPhone เจ็ด คุ้มแล้วอ่ะที่ต้องซื้ออ่ะ มันแบบมันต้องใช้อ่ะ ของมันต้องซื้อแล้วอ่ะ มันนานมากแล้ว iPhone เจ็ด ชอบอ่ะ body สวยมากเลยอ่ะ ใคร ใครจะซื้อสีขาวนะ แนะนำเลยอ่ะ body สวยมาก สวยจริงๆแบบสวย สวย อืม ไม่รู้จะพูดไง body สวยมาก ข้างในก็มีอันนี้ เป็นสายชาร์จเนาะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ใดๆ ใช่ไหม กล่องอะทำมาบางมากเลยนะ เหมือนแบบประหยัดกระดาษมากขึ้น ดีไซน์กล่องอะค่ะ แต่ก่อนเนี่ย iPhone มันจะหนาใช่ไหม เพราะมันมีหูฟังมีอะไรด้วย เนี่ยเดี๋ยวนี้กล่องแบบบางมากเลยอะ ถ้าเทียบจาก iPhone แต่ก่อนอะมันกล่องละประมาณแบบนี้เลย ต่อไปมาดูหูฟัง หูฟังมันลดราคาอยู่นะคะ เราก็เลยซื้อมาคู่กันเลย แชม ชอบแพคเกจจิ้งของ Apple มากเลยอะ มันดีต่อใจนะเวลาเราเปิดออกมา แล้วก็เจ้าจิ๋วนี่น่ารักไหม เป็นกลมๆมาก อยากได้มานานแล้วแหละ แล้วก็ใช้แบบที่มันเป็นหูฟังอะแล้วมันมีสายอะแล้วก็หงุดหงิดทุกครั้งเลยเวลาที่เราจะต้องเอาออกมาแล้วก็ต้องมาแงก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 กว่าจะได้ใช้ก็เลยแบบเออ ถ้าซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็คือตัดสินใจแล้วแหละว่าจะซื้อ AirPods ไปด้วย แกนะ ชิม นี่น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักเนาะ น่ารักเนาะดีไซน์มันน่ารักดีอะ ตั้งใจไว้ว่าจะซื้อเคสมาใส่นะคะ รู้สึกชอบ ดีไซน์อันเนี้ยเพราะว่า ไม่ชอบ in-ear มันมันยัดเข้าไปในหูอะแล้วก็แบบ ชอบแค่นี้อะ น่ารักดีอะเดี๋ยวจะไปซื้อเคสมาเดี๋ยวจะไปซื้อเคสมาใส่น่ารัก เออห้ามหายนะเนี่ยห้ามหาย <laughs> จบเลย ชอบดีไซน์อะดีไซน์น่ารัก อ่ะเรามาแกะอะแดปเตอร์กันตัวนี้ได้มาหกร้อยยี่สิบบาท จากราคาเต็มหกร้อยเก้าสิบนะคะ ซื้อมาพร้อมกับเครื่อง ชิม ก็เป็นหัวของ Type C เลย นี่ คือมันเป็นตูดแบบเนี้ย เห็นไหม หัวใหญ่มาก หัวอะแดปเตอร์ใหญ่เท่าเหมือนที่ชาร์จ iPad เลยอะจริงๆว่าจะไม่ซื้อแล้วแหละเพราะว่านกมี iPad นกก็ว่าจะใช้หัว iPad แต่ว่าเออซื้อก็ได้มันจะได้แบบไม่ต้องมาแย่งสายชาร์จกันแล้วก็จะได้ใช้กับตัวสาย iPhone เขาจริงๆสักทีเนาะนี่ ตัวสายชาร์จ iPhone แกะเลย เขาจะเปลี่ยนหัวทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ แล้วทีนี้ซื้อ power bank เราก็ต้องซื้อ power bank อันใหม่ใช่ไหม เพราะ power bank อันเก่าอ่ะสายมันเป็นแบบอีกแบบหนึ่งไง ตรงจุกอ่ะ อ่ะ โอเค เคสนี่ซื้อมาจาก iStudio ค่ะประมาณแปดร้อยกว่าบาท เขาบอกว่ามันจะเหลืองช้ากว่ายี่ห้ออื่น ก็ไม่รู้จริงไหมแต่ก็ซื้อค่ะ <laughs> อ่า เป็นเคสใส ชอบเคสใสอะเพราะว่า จริงๆไม่อยากใส่เคสหรอก เราซื้อ iPhone สีขาวมาเพราะว่าเราก็อยากโชว์ body เนาะว่าสีมันสวยมากอะไรเงี้ย โอ้ใสมาก ใสปะ ใสจริงๆเราใส่กับ iPhone ดูนะ นี่ ฮึบ เฮ้ย โอ้ my god แน่นอยู่นะ อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า แปลว่าได้ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้กินขอบอะไรเข้าไปค่ะ เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย หัวมุมตรงนี้ กึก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  คิดว่าก็น่าจะติดฟิล์มได้อยู่มั้ง สวยไหมอ่ะ เราว่าสวยอ่ะ แล้วรุ่นนี้มันไม่หนักมากด้วย นกเคยลอง นกเคยลองใช้ iPhone สิบสอง Pro Max อะ มันหนักมาก ก็เลยแบบ เลยไม่อยากได้เครื่องโปร รู้สึกว่ามันแบบใช้แล้วมันแบบ มันต้องใช้สองมืออะ มันแล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบ เป็นความชอบส่วนบุคคล อันนี้มาแบบ unbox ให้ดูเฉยๆ เพราะว่าซื้อมาใช้จริงๆ นี่ iPhone เจ็ด มันแบบ มันนานแล้วอะ มันนานมากแล้ว iPhone เจ็ด ใช้มานานมากแล้วนะเนี่ย ยังสแกนนิ้วได้อยู่เลย ถามว่ามันยังใช้ได้ไหม iPhone เจ็ด อะ ตอนนี้ยังใช้ได้นะคะ แต่ว่ามันบ้งแล้วอะ มันบ้งมากๆ สมควรแล้วแก่เวลา ตะเดงน่ารักที่สุดเลย อยากเป็นสาวเกาหลี ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อืม น่ารักที่สุดเลย อยากเป็นสาวเกาหลีก็เลยแบบซื้อสีขาวๆมา สวยไหม สีขาวสวยเนาะ โอ้ เรารู้สึกว่าเราชอบสีขาวมันแบบสวยดีอะ ดูดิ ใส่เคสแล้วก็แบบน่ารัก เดี๋ยวเอาไปติดฟิล์ม เดี๋ยวนกลองเอาไปใช้ก่อน แล้วจะมา review เรื่องการถ่ายภาพกับวิดีโอ เพราะว่าตัวนกทำงานสาย production อยู่แล้ว นกจะลองเอาไป test ถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอดู ดูซิว่าโหมด cinema หรือว่าภาพถ่ายเนี่ยมันจะเจ๋งขึ้นยังไงบ้าง ยังไงก็กด subscribe รอไว้เลยนะคะ คอยติดตามกันเนาะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตะแดง ตะแดง